สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับพบกันกับ แนวทางนะครับ4ฮานอยนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆอันนี้อาจจะดูไม่สะอาดตาเนาะพอดีว่าผมเขียนผลผิดนะครับ สำหรับแนวทางเนาะในเมื่อวานนี้น่าเสียดายนะครับพี่ๆน่าเสียดายตรงที่ ผมให้เด่นที่9เนาะเมื่อวานนี้ก็คือรอบพิเศษรอบปกตินะครับแต่ว่าเขาไปอยู่รอบสุดท้ายหมดเลยนะครับเมื่อวาน พิเศษนะครับให้3กับ9ผลที่ออก831กับ85นะครับ3ตัวกับแตกเนาะเนี่ย391อันนี้831นะครับผิด9กับ8นะครับ9ไม่มานะครับรอบนี้3ท่านใดเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่31นะครับผม รอบนี้ท่านใดจับวินนี่มาเนาะนะครับเนี่ยมี8มี3มี1เนาะมี7นะครับท่านใดจับวินนี่มา3ตัวรอบนี้ ฮานอยปกตินะครับให้9กับ2ผลที่ออก4 7 1กับ13เนาะอันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆ ไม่มานะครับก็เน้น27อยู่นะครับเข้ามา71เนาะ เนี่ยให้23มา13นะครับเฉียดอย่างละแต้มนะครับผม ส่วนในรอบ VIP นะครับผมนี่9มาบนล่างเลยนะครับพี่ๆ ผมให้0กับ6นะครับผลที่ออก989กับ39นะครับเน้น63เนาะเข้ามา39นะครับรอบนี้หลุดไปไม่มานะครับพี่ๆแต่ว่า9เนี่ยเข้ามาอยู่นี่หมดเลยเนาะ ฮานอยพัฒนาให้3กับ7นะครับผลที่ออก70388นะครับก็7ไม่มาเนาะ7ไปอยู่หลักร้อยนะครับท่านใดเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่3003แต่ว่า แตก3ตัวนะครับ370เนาะ703นะครับก็ท่านใดที่ติดตาม3ตัวก็ยินดีด้วยนะครับในฮานอยพัฒนานะครับ ก็ มาเด่นรองรอบพิเศษแล้วก็ฮานอยพัฒนาเนาะหลุดไป2รอบก็คือฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ส่วนแนวทางวันที่22นะครับวันจันทร์ที่22กันยายน2568นะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม พิเศษนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข8กับเลข5นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข5 50 52 53 80 82 83 3ตัวนะครับ850นะครับผม50 52 82นะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับผม ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข2กับเลข7นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2นะครับผม 20 21 26 72 70 76 3ตัว726นะครับ นะครับผมก็ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับตัวเลขโดนใจเนาะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็แต่ละรอบผมเน้นให้3คู่นะครับในตัวเน้นเนาะ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น VIP กับพัฒนา VIP นะครับผมให้ไปที่เลข8กับเลข4สายรูดนะครับให้ไปที่เลข4นะครับผม43 46 49 83 84 86 3ตัว843นะครับ นะครับผมตามนี้นะครับ VIP เนาะ ส่วน พัฒนานะครับพี่ พัฒนาได้เลข2กับเลข8นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข8 80 83 87 20 23 27 3ตัว280นะครับ นะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางในคลิปนี้นะครับขอให้มีโชคกันเด้งๆนะครับทั้ง4หน่อยนะครับผมขอบคุณนะครับกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ